วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะพามาชม อ่า สี่สูบนะครับ ตัว regulate มัน ในปั๊มติ๊กมัน มันเก็บแรงดันไม่ได้นะครับ ก็เลยสตาร์ทไม่ติดเลยครับ นี่ผมยกถังยกอะไรมาหมดแล้ว พอแกะแล้วแกะอีกมันเก็บแรงดันไม่อยู่นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หาอะไรอยู่นะครับ ตัวนี้ ซี บี อาร์ หกร้อย ก็เลยทดแทนด้วยการเอาของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใส่ เอาใช้ปั๊มติ๊กของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่แหละ โยงจากถังแล้วก็ต่อข้อ สามทางนะครับ เพื่อที่จะสร้างแรงดันน้ำมันมา มาถึงสายน้ำมันของตัว หกร้อย มาดูกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ถ้ามีแรง แรงดันน้ำมันของตัวคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันแค่สองบาร์กว่าๆเอง เดี๋ยวต้องสตาร์ทคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อนนะครับ แล้วถึงจะสตาร์ทตัว ตัว หกร้อย นะครับ ติดง่ายเลยนะครับ และพอเมื่อเราปิดกุญแจของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย รอบรถก็จะเปลี่ยนไปเพราะไม่มีแรงดันส่งมานะครับ นะครับ เนี่ยผมปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รอบมันเปลี่ยน นะฮะ มันก็จะเป็นแบบเดิน เดินเบาไม่เรียบ ถ้าอยากเรียบเราก็จะสตาร์ทเหมือนเดิมเพื่อสร้างแรงดัน เดี๋ยวก็ต้องหา อ่า regulate ในถังอะไรมันค่อนข้างหายากนะครับ ตัว หกร้อย ก็หามาเปลี่ยนว่าไม่ได้ขับเป็นเดือนแล้ว ปั๊มติ๊กเสียเฉยเลย ว่าสตาร์ทจะยากหน่อยครับ อันนี้ลูกรักเลยนะครับ หกร้อย ซีซี วันอาทิตย์ก็สบายๆนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ทำอะไรส่งลูกค้าต่อนิดหน่อย แล้วก็พักผ่อน นะครับ